สบายดีจ้า มาพบพ้อกันอีกแล้วกับสาวลาวในสวีเดนเนาะ มื้อนี้เรากำลังจะเดินทางไปโรงเรียน เดี๋ยวเราจิพาเบิ่งบรรยากาศแล้วก็เบิ่งอ่าระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินทางไปเนาะ บางเทื่อก็อาจจะอ่าถ่ายวิดีโอให้ได้บ่ดีปานใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ นี่เรากำลังจะไปด้วยรถถีบ รถถีบคู่ใจของเรานั่นเอง สีส้ม สีสันสวยสดใสเลย ไป เดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะ อากาศดีดี เพราะว่ามันใกล้จะฮอดฤดูร้อนแล้วเนาะ ช่วงหน้าร้อนแล้วอากาศคือแบบดีแรง แดดออกแต่เช้าแต่ว่าบ่ร้อน ก็ยังอากาศเย็นเย็นหนาวหนาวคือเก่าเนาะ แบบต้นไม้ใบหญ้านี่ทางหลังนี่ปกตินี่บ่มีใบเลยเดะนี่ ก็กำลังเขียวสวยงามเลย ตอนนี้เราถีบรถมาได้ไกลเติบแล้วเนาะ อ้อเมื่อย กว่าจะฮอดโรงเรียนแต่ละเทื่อแต่ละรอบก็บ่แม่นของธรรมดา อันนี้ก็จะเป็นทางที่เราถีบรถมาเนาะ โอ้ทุกคนตอนนี้เราเลิกเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอันที่จริงหั้นนะเลิกเรียนหั้นนะเลิกตั้งแต่ตอนเที่ยงพู้นแหละตอนนี้เป็นเวลาสี่โมง สี่โมงแล้วเพราะว่าเราอ่ะเลิกเรียนตอนเที่ยงหั้นแหละแล้วเราก็ไปกินข้าวอยู่อ่าบ้านแม่ฮักเนาะที่เพิ่นเรียนนำกันอยู่โรงเรียนหั้นแหละแล้วตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านเราขี่รถเพิ่นไปเนาะและตอนกลับเพิ่นก็มาส่งเรามาเอารถอยู่โรงเรียนรถเราจอดไว้อยู่โรงเรียนแล้วตอนนี้หั้นเราก็กำลังสิกลับบ้านแดดร้อนอ่าประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบสององศาแหละแต่ว่าร้อนร้อนแรงเดี๋ยวเรากลับก่อนเนาะตอนนี้เราก็กำลังถีบรถจะกลับบ้านเนาะอ่ามาได้ใกล้จะฮอดบ้านแล้วแหละอืมเมื่อยเมื่อยแรงแรงแดดก็ส่องหน้าอีกนี่ร้อนเด้อเป็นแบบนี้นะอืมแต่ว่าอากาศหั้นนะบ่ร้อนแบบว่าคือบ้านเราหั้นนะแต่ว่าแดดออกแต่ว่าอะลมเย็นอากาศดีหั้นล่ะไปเออหน้าดำเบิดแล้วนี่นะ <laughs> เดี๋ยวเราขี่รถต่อเลยเนาะอืมนี่ ถ้าสมมุติว่าอ่าอากาศมันดีหั้นนะ มันบ่มีหิมะนะ มันก็จะเขียวงามแบบนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นทางกลับบ้านของเฮาเนาะอืมอ่าปกติเฮาก็ที่อยู่ทางใหญ่หั้นแหละ แต่ว่าเฮาอยากถ่ายคลิปเนาะถ้าเพราะว่าอยู่ทางใหญ่หั้นนะเฮาบ่สามารถที่จะจับโทรศัพท์มาถ่ายแล้วก็ถีบรถแบบนี้ได้ รถสิตำหัว <laughs> เบิ่งเขียวงามสะออนเด้เบิ่งตอนนี้เราได้ถีบรถมาฮอดบ้านแล้วเนาะ อีกนิดเดียว อ่าก็ฮอดบ้านแล้วนี่ อยู่ไกลๆบ้านเลย บ้านเราจะอยู่แถวๆนี่แหละ นี่บ่อนมือเฮาซี้นี่แหละ อ่าสำหรับมื้อนี้เนาะเราก็เก็บภาพบรรยากาศเนาะมาให้ทุกคนได้เบิ่งว่าการเดินทางของไปโรงเรียนของเรามันเป็นจั่งใดแต่ว่าเราบ่สามารถที่จะถ่ายให้เห็นตลอดเส้นทางได้ แล้วก็บ่สามารถที่จะถ่ายเวลาเรียนได้เนาะเพราะว่ามันเป็นกฎแล้วก็มันก็เป็นแบบสิ่งที่บ่ดีหั้นล่ะไป อืม นี่อากาศดีแรงๆอันนี้ก็เป็นโรงเรียนนะนี่โรงเรียนใกล้บ้าน อืม เนาะสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้แหละเนาะ ถ้าหากว่าวิดีโอนี้ผิดพลาดหม้องใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวลาวในสวีเดนแหน่เด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย